สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมกัน 3 เล่ม เป็นขนาด พกพา 2 เล่ม แล้วก็ขนาดไซส์ปากกาเล่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากที่เป็น ด้ามงาฝักไม้ก่อน เล่มนี้ 7 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ เล่มนี้เก่าสวยมาก กันเขาเป็นเงินครับ แผ่นเงินแล้วก็มีเส้นเงินเนี่ยม้วนปิดทับอีกทีหนึ่ง แหมเป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโต ด้ามงาฝักไม้ อันนี้ก็เป็นยุค ประมาณ 90 กว่าปีนะครับ 90 กว่าปีเกือบ100 ปีได้เลย เพราะว่าอยู่ในช่วง ยุคต้นๆ ลวดลายเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ จะไม่เหมือนใครเลย ในบรรดามีดหมอหลวงพ่อเดิมที่มีทั้งหมดนี่ก็ จะมีเล่มนี้ครับ ลายจะแปลกกว่าเขา เป็นเสมาใบโพแบบ ยกต้นนะครับ พร้อมทั้งมีการสลักอักขระยันต์ไว้เต็มใบมีดทั้งสองฝั่งเลย เก่าแล้วก็สวยมากเลยครับ ลองเลือดชัดลายกระดูกงูลึก ลวดลาย แปลกสวยงาม สภาพ ดีนะครับ สภาพนี้ 95% เลยครับ ก็อาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของ มีดเก่า แต่โดยรวมแล้วก็ยังอยู่ใน สภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีโยกไม่มีสั่นนะครับ เล่มนี้ยาว 10 นิ้วใบ 6 นิ้วครับ ด้ามไม้ฝักไม้ กันเหล็กดำรัด ทองเหลืองไว้ที่ฝัก เล่มนี้ก็งามเหมือนกัน ลายเขาก็เป็นลายที่ไม่เหมือนใครนะครับ ลวดลายเป็น กนกดอกไม้ ดูจะคล้ายๆน่องสิงแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นลายดอกไม้ คล้ายๆกับพวกดอกกล้วยไม้นะครับ ก็เป็นช่างยุคต้นๆเหมือนกัน เล่มนี้สวยมาก เหล็กเกรดดีด้วยครับ เหล็กอย่างนี้จะเป็นสนิมได้ยากกว่าเหล็กแบบอื่นนะครับ เหล็กออกสีขาวๆ ลวดลายความเก่าชัดเจนมากครับ การอัดข้างแห้งแน่นสวย ขนาด 10 นิ้ว คุณผู้ชายก็ถือว่ากำลังโอเคนะครับ ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ลายนี้มีแค่เล่มเดียวนะครับ ที่เป็นกระหนกดอกไม้แบบนี้ ใครที่กำลังต้องการมองหาหรืออยากจะสะสมมีดหมอหลวงพ่อเดิมลายแปลกๆสวยๆลองพิจารณาเล่มนี้นะครับ ต่อมาเล่มสุดท้ายครับ เล่มนี้เล็กมาก ยาว 4 นิ้วเศษๆเฉพาะใบ 2 นิ้ว จริงๆเล่มนี้ถือว่าเป็นขนาดสาลิกาก็ยังได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ถึง 4 นิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้กันและแหมรัดด้วยทองเหลือง เล่มเล็กกระทัดรัดสวยมาก เสมาใบโพช่างฉิมครับ มีดเล่มเล็กๆแต่พุทธคุณก็ดีครอบจักรวาลเหมือนเล่มใหญ่รวมถึงรายละเอียดทุกส่วนนะครับล่องเลือดลายกระดูกงูกระหนกดอกไม้เสมาใบโพ สมบูรณ์เหมือนเล่มใหญ่ทุกประการเลยครับ แต่เขาจะถูกย่อมาในรูปแบบเล่มเล็กๆก็เหมาะสำหรับพกใส่กระเป๋านะครับกระเป๋าเสื้อกระเป๋าสะพายนะครับ พกได้ทั้งคนสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีเลยครับ เล็กกระทัดรัดมาก เก่าสวยนะครับเสมาใบโพช่างฉิม ใครชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ ทั้ง3เล่มได้มาจากชาวบ้านแถวหนองโพนะครับตระกูลลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิม ชอบเล่มไหนติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ขอบพระคุณครับ